สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะประกาศผลรางวัลโดยการสุ่มวงล้อนะครับผมก่อนอื่นเนี่ย เรามาดูเงื่อนไขที่พี่พูดในคลิปก่อนเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขนะครับพี่ก็จะพูดช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณ 9 นาทีนะครับเนี่ย9นาที39นะครับ ทุกคนมาฟังเงื่อนไขการได้รับเนาะ100 ผลเนี่ย คือ คลิปเนี้ยครับต้องมีการกดไลค์100ไลค์หรือมากกว่าขึ้นไป แต่ถ้ามีถึง 1,000 ไลค์เนี่ย พี่อาจจะมาสุ่มแจกอย่างนี้อีกนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิด100ไลค์ขึ้นไปแล้วใช่ไหมคนที่อยากได้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อในเกม ผลที่อยากได้ในคลิปนะครับ ต้องเป็นผลที่พี่สุ่มได้เท่านั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ผลที่ได้เนี่ยอยากเอาไปทำอะไร คนไหนพิมพ์ถูกใจพี่นะครับ รับไปเลยนะฮะ แล้วก็พี่จะทำคลิปประกาศคนที่ได้ แล้วก็จะอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ ประกาศผลวันที่ 16 นะจ๊ะ เป็นวันหวยออกนะครับผม ขอให้โชคดีกันด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคอมเมนต์ พี่ก็จะเก็บไว้เองนะ หรือว่าคอมเมนต์มันน้อย พี่ก็จะแจกให้คนคนนั้นไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะกว่าผลที่พี่มี พี่ก็จะเลือกคอมเมนต์ที่ถูกใจเนาะ โอเค ทบทวนกันมาแล้วนะครับเมื่อกี้ คือพี่ก็คร่าวๆว่าก็คือว่าทุกคนต้องแจ้งผลที่อยากได้ แล้วก็ชื่อในเกม แล้วก็ให้คอมเมนต์ข้อความที่ถูกใจเนาะ แต่ว่าพอพี่มันคิดอีกทีนึง กลัวว่ามันจะไม่ยุติธรรมว่าเดี๋ยวให้คนนู้นให้คนนี้ พี่ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นว่าอย่างน้อยทุกคนต้องพิมพ์ชื่อในเกมและผลที่อยากได้นะครับ ต้องเป็นผลในคลิปนี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ เราจะเอามาหมุนวงล้อนะครับ ถ้ามีการซ้ำนะครับ เช่นมีผลพระ ID ที่ 1 ขอผลพระ นะครับ ID ที่ 2 ขอผลพระนะครับ อย่างเงี้ยผลพระมีผลเดียวใช่ไหมเราก็จะมาสุ่มวงล้อนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาเริ่มจากคอมเมนต์ด้านล่างสุดเลยนะครับผม คุณกิติศักดิ์นะครับ ผมขอผลแมกมาครับ จะทำตื่นเพื่อช่วยน้องฟาร์ม ชื่อนี้โอเค อันนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับผม มีรหัสมีผลแมกมาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมเอาชื่อเก็บไว้ก่อน คุณ SS อะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ยแฟนเบบี้อ่ะ อยากได้ฟินิกซ์เพราะจะไปทำตื่นชื่อโอเค เข้าเงื่อนไข คุณปรายยาใช่ไหมคุณปรายยา อยากได้ผลหิมะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำเผ่า V4 เผ่ามิงแต่ว่ายังสุ่มเผ่ามิงไม่เจอเลยครับ อันนี้ชื่อในเกมนะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นน้อง น่าจะเป็นเพื่อนกับน้องนายเนาะ คุณ AQ บอกว่าผมขอฟินิกซ์จะเอาไปลงดันผลตื่นชื่อ โอเค เข้าเงื่อนไขนะ ผมอยากได้ผลพระครับ เอาไปฟาร์ม ออโต้ คุณศักดากรนะ ผลพระครับ เพราะจะเอามาให้เพื่อนที่ตอนนั้นเพื่อนเอามาให้ตอบแทนเพื่อน เหตุผลดีเนาะอันเนี้ย ชื่อฟ้าเนาะ พี่ออสใหม่ครับ ชื่อในเกมผมขอผลฟินิกไป PVP อันนี้ก็ได้นะโอเคฟินิกฟินิกฟินิก3คนแล้วนะฟินิกมี3ผลขอเงาดีกว่าอันนี้ไม่มี ID นะครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวนะไม่เชื่ออะไรวะตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับตรงนี้ผมอยากได้ผลพระ ไม่มี ID นะอันนี้ไม่ได้พิมพ์ ID นะครับ พี่ขอพระอันนี้ก็ไม่พิมพ์ ID นะครับอยากได้มังกรไปหัดเล่นครับได้เลยคนนี้เข้าเงื่อนไขผมเคยเจอพี่แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันไม่เป็นไรอยากได้ผลหิมะรหัสเพิ่งโดนแฮ็ก ดีที่มี2รหัสชื่อในเกมผลหิมะได้ครับอันนี้ได้ครับขอผลพระอันนี้อะไรสองคนนี้ไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอยากได้ผลฟินิกซ์เพราะจะเอาไปให้ผู้เล่นเริ่มต้นจะเอาไปให้ได้ยังไงอ่ะผู้เล่นเริ่มต้นมันต้องเวล700นะครับแต่ว่าถือว่าเข้าเงื่อนไขนะพี่ใส่ชื่อไว้ให้น้องนายบอกว่าโทษทีผมเพิ่งมาดูขอโทษที่ยังไม่ได้กดไลค์แต่เราไม่กดแล้วนะ <laughs> น้องคนนี้คือคนที่มาดูประจำนะฮะชื่ออันนี้ผลอะไรไม่ได้แจ้งนะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะชื่อ ORG อยากได้มังกรเพราะผมไม่มีผลแดงอยากได้สักผลหนึ่งผลแดง อันนี้มีอะไรต่อไหมไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมดูคลิปพี่จบนะครับ อ๋อขอบคุณมากน้องชายมังกรมี1ผลนะตอนนี้มี2รายชื่อนะครับมังกร พี่ชื่ออะไรใน Roblox เข้ามาดูในไลฟ์ได้นะครับผลเงาครับเพราะผมเป็นได้แค่เงา <laughs> มังกรสอนให้รู้คุณค่ามังกรสอนให้รู้แต่ครูสอนให้จำแล้วใครจะสอนให้เจ็บ แค่พี่เห็นผมก็ดีใจแล้วจะได้ไม่เป็นเงาในสายตาของเขา น้องอันนี้นะ น้องคีโตะเนาะใช่ไหมบอกว่าผลเงานะผลเงามี1ผล เฮ้ยผลเงาเพิ่งมีรายชื่อเดียวนะตอนนี้อันนี้ไม่ได้นะครับ น้องวีวีวีโว อยากได้มังกรนะครับได้ แต่อย่างน้อยต้องใส่อันนี้มานะอย่างน้อยต้องใส่ชื่อในเกมมานะครับผลสไปเดอร์ผลเลิฟผลฟินิกซ์ผลประตูน่ารักสุดหนูชื่อเจอโลกให้หนึ่งค่ะอันนี้ไม่ได้นะอันนี้เราใส่ทุกผลเลยอะเราเอาสักหนึ่งผลสิเราใส่ทุกผลเลยเราอันนี้พี่ไม่รู้จะให้ผลอะไรนะไว้ กิจกรรมต่อไปแล้วกันอันนี้เราพิมพ์แบบนี้พี่ก็ไม่รู้จะใส่ผลอะไรและอย่างเวลถ้าเรา250มันให้กันไม่ได้นะต้องเวล700ขึ้นไปนะครับ คนนี้พิมพ์ยาวนะ น้องธนาใช่ไหม นี่ชื่อในเกมหนูนะโอเคครับหนูอยากได้ผลมังกรและผลหิมะได้ไหมหนูอยากได้เพราะหนูเอาผลมังกรไปให้เพื่อนค่ะเพื่อนหนูเพิ่งเวล711เอง เพื่อนหนูอยากได้ผลมังกรค่ะและหนูอยากได้ผลหิมะคือหนูจะเอาไปฟาร์มเงินกับเพื่อน คือไปฟาร์มเจ้าทะเลอะค่ะได้ไหม เอาเป็นว่าพี่ใส่รายชื่อผลมังกรไว้ให้ละกัน มันได้1ผลนะครับทำไมเราไม่ให้เพื่อนเรามาคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์คนละผลไปเลย พี่ใส่ผลมังกรไว้ให้เราแล้วกัน เพราะว่ามังกรแพงกว่าหิมะเนาะ อันนี้ไม่รู้นะฮะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ชื่อ 098 อยากได้ผล love อยู่โลกหนึ่ง เกาะหิมะถ้าหมดก็ขอแสง เอาเป็นว่าใส่ผล love ไว้ให้ก่อนดีกว่า ผล love เพิ่งมีคนเดียวเองนะตอนเนี้ย6อันครับ อันนี้ไม่เข้าใจนะ ผลแมกมาฟาร์มดี ใช่ แมกมาฟาร์มดีจริงนะ ฟาร์มเจ้าทะเลก็ดีนะ โอเค ใส่ชื่อไว้ให้ครับ แมกมาคนที่2เองนะเนี่ย ผมครับ ขอผลหิมะครับ พี่เอาไปฟาร์มเท่ๆ ชอบท่าบินมัน แต่พี่จะให้ผลไหนก็เอาครับ อันนี้เป็นการสุ่มนะ พี่ใส่รายชื่อเราไว้ที่ผลหิมะก่อนละกัน ครับ เอาไป PVP ทำไมมันแบบนี้พี่ไม่เข้าใจนะ ติดตามใหม่ ขอบคุณครับ อยากได้พระฟาร์มยากมาก โอเค ใส่รายชื่อให้นะครับ ผลพระ มาแล้ว FC มาแล้ว FC น้องนายบอกอยากได้ผลมังกรครับ เอาไปแจกคนที่ไม่เหมือนเรา เราก็ต้องให้เขา เพลงปั่นดีที่สุดครับ ผมไม่ได้ผมไม่ฟินิก อ๋อ e-sport นะ ใจดี e-sport นะครับ น้องนายนะผลมังกร วันที่16แจกเวลาไหน พี่แจ้งไปแล้วเนาะ ช่วง4โมง เดี๋ยวนะมังกรเหรอ อันนี้เดี๋ยวนะ ขอฟินิก ขอฟีนิก ขอฟีนิกไม่ได้แจ้งอะไรเลย ชื่อในเกม ทำไมไม่บอกผลอะไรนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ผมขอผลเงา ผลเงานะ ผลเงาคนที่2เองว่ะ ไม่เป็นไรครับ ขอผลฟีนิก AT ขอผลฟีนิกได้เลย เหตุผลที่ได้ฟีนิกว่าไม่เคยใช้เลย ฟีนิก ฟีนิก คนที่4 ฟีนิกมีโอกาสได้เนี่ย เงาครับ ผมชอบ ไม่ได้แจ้ง ID เนาะ ผมขอพระ ไม่ได้แจ้งอะไร อยากได้มังกรเอาไป PVP ครับพี่ชาย ใส่รายชื่อให้นะครับ เอาไปล่าเจ้า ทำไมไม่เห็นมีคอมเมนต์อะไร ขอผลฟีนิกซ์ครับ จะเอาไปทำตื่นแล้วไปตามหาวันพีซเพื่อเป็นราชาโจรสลัดเอาจัดไปจัดไป มีจริงหรือเปล่า ไอเนี่ยวันพีซอะอยากได้ประตูครับ จัดไปครับประตู เฮ้ยประตูคนแรกแล้วเนี่ย ผลฟีนิกซ์ครับ เอาไปฟาร์มเวลงับ จัดไปครับ ฟีนิกซ์มีคนอยากได้เยอะไป จะเอาไปให้เพื่อน เอาไม่เห็นแจ้งอะไรเลย ขอผลฟีนิกซ์เพิ่มลวดช่วยเพื่อนครับ วรากรจัดไปครับ ผลแสง ผลแสงนี่น่าจะได้นะ ผลแสงอะผลแสงมีเยอะครับ มันเป็นผลที่ไม่ได้แพงแต่มันใช้งานได้เนาะ อยากได้ผลประตู เอาวะไปเกาะอื่น อ๋อ จัดไปครับ ผลประตูเป็นคนที่2เอง ผมขอชาโดว์ครับ ไม่แจ้ง อันนี้ไม่แจ้งอะไรนะครับ ไม่แจ้งรหัสเนาะ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่แจ้ง user ผมขอมังกรครับ เอาไปล่าค่าหัวได้เลย อยากได้ผล love จัดไป เลขที่14ครับ คืออะไรวะ อยากได้ชาโดครับ ตอนนี้ใช้โมจิโอเคชาโดผลเงาใช่ไหม วันนี้ stream ไหมอ๋อไม่เกี่ยวนะ ยังไม่เกี่ยวนะ ผมขอมังกร มังกรเอาดากอนไม่ได้แจ้งอ่ะดากอนไม่ได้แจ้งรหัสนะ ผมชื่อ ขอผลพระได้เลยครับ หิมะเอเซอร์ขอหิมะจัดไปครับ ผมที่เพิ่งมาเจอช่องนี้เมื่อ2วันที่แล้ว ผมเอาผลประตูครับ ชื่อ แค่นี้แหละครับ กดติดตามก่อน โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ประตูคนที่3นะ อยากได้มังกรไปตบไก่โอ้ยมังกรตอนนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อยากได้กิโลคนนี้ FC ประจำนะคนนี้ ผมอยากรู้จริงๆว่าพี่ไปเอาฐานมาจากไหนเยอะแยะ100 อันน่ะ <laughs> ก็ทำ ID ไก่ตันไงอันนี้ ผมรักพี่ ผมขอประตู ขอผลพระหน่อยครับพี่ผลพระไม่แจ้ง user ไม่แจ้งรหัสในเกม ไม่แจ้งชื่อในเกมอ่ะ ขอผลความรักครับ จัดไป ผมขอมังกรไม่เข้าเงื่อนไข ขอหิมะไม่เข้าเงื่อนไข อยากได้ผลพระหรือไม่ก็แมกมาไปฟาร์มครับ เพราะทั้งสองดีมาก อ่ะพี่ใส่ผลพระไว้ให้ละกัน เพราะว่าผลราคาแพงกว่า ขอผลพระโอเคครับ อย่างน้อยต้องพิมพ์ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย อยากได้ผลมังกรครับ อยากรู้ว่าเอาไปเล่นจะเป็นยังไงครับ ไม่เคยใช้เลย ได้ครับ ใส่ชื่อให้นะครับ อยากได้ หิมะเนาะผลนี้นะครับ โอเค ชื่อนี้เนาะ100 ไลค์เหรอ โอเคได้ เดี๋ยวผมไปปั๊มไลค์ไม่ให้เพื่อนมาไลค์ <laughs> ขอบคุณมากครับ ผมขอผลพระครับ ผมอยากได้ไปฟาร์มตอนนี้ฟินิกซ์ฟาร์มยากมากเลย ใช่ พระโนหนึ่งครับ โนหนึ่งเรื่องฟาร์มนะ ผมขอแม็กมาครับ ชื่อนี้จะเอาไปทำตื่นล่าเจ้าดีมาก อันนี้ดีมาก ล่าเจ้าโคตรดี AJ อยากผลมังกรครับ เก็บเป็นคอลเลกชันได้เก็บเป็นคอลเลกชันเหมือนพี่นะ พี่จะเก็บเป็นคอลเลกชันนะ เพื่อนบอกว่าอยากได้อะไรวะ อยากได้ผลพระครับ เอาไปฟาร์มครับ ได้เลยครับผม เพื่อนผมมีผลระเบิด อยากได้มังกรครับ ไว้สำรองได้ครับผม ขอผลพระไม่เข้าเงื่อนไข ฟินิกไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ผมขอผลมังกรครับ ถือว่าน้องปอนคนนี้ขอนับใจ PVP และทำตื่น damage แรงขึ้น พี่ก็มี ผมแล้ว ช่างเถอะ ผมคอมเมนต์ไว้แล้วกัน ผมขอเห็นพี่แกน้องชายเดียวผมเกือบทุกครั้ง อ๋อ กินโซน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู stream กันเนาะ แต่ว่าก็ต้องเป็นการสุ่มนะ ผลมันมีแค่ผลเดียวดิ พี่ใส่รายชื่อเราไว้ก่อน หิมะนะครับ ตีเจ้า หาผลปีศาจไว้ต่อยอดในอนาคตครับ ดีนะครับผม หิมะใส่ไว้ ผลอะไรก็ได้ครับ ไม่ใส่ ID มานะครับ ไม่ใส่อะไรชื่อในเกมมานะครับผม โอเค ทั้งหมด 130 คอมเมนต์ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยมา เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ พี่จะแจกผลโมจิ 1 รางวัล เงื่อนไขก็คือคลิปนี้ต้องมียอดกดไลค์100 ไลค์ขึ้นไปนะครับ และให้ทุกคนพิมพ์ชื่อในเกม ตามด้วยทายว่าพี่เกิดวันที่เท่าไหร่ ถ้าทายซ้ำกัน พี่ก็จะเอามาสุ่มวงล้อเหมือนเดิมนะครับผม ประกาศผลวันที่ 21 ช่วง 4 โมงเย็นนะครับ พี่จะพยายามแทรกรางวัลแบบนี้ไว้ในคลิปบ่อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เริ่มต้นที่ผลเงานะครับ ผลเงามีคนพิมพ์มา 3 รายชื่อนะครับผม เริ่มสุ่มเลยนะครับ <laughs> โอเค คนที่ได้ผลเงานะครับ น้องคนนี้นะครับผม นี่นะครับ ชื่อนี้นะครับผมเข้ามารับผลในไลฟ์ได้ตลอดเลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นผลฟีนิกซ์นะครับ ผลฟีนิกซ์มี 3 ผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีคนได้ 3 คนนะครับผม ถ้าหมุนได้คนซ้ำพี่ขอหมุนใหม่นะครับผม รอบแรกนะครับAT นะครับ ผลแรกนะ AT ได้นะครับ รอบที่2นะครับ เฮ้ย AT ได้2รอบติด ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอาใหม่นะครับผม ผลฟินิกซ์ผลที่2น้อง OG นะครับ ฟินิกซ์อีกรอบนึงนะครับ ฟินิกซ์รอบที่3เฮ้ย AT ได้3รอบแล้วเนี่ย โอเค ไม่ เอาใหม่นะครับผม เอาใหม่นะครับKIWI นะ น้องคนนี้นะครับ โอเค สรุป3ผลนะครับ ก็จะมีน้อง AT แล้วก็น้อง OGR เนาะ แล้วก็น้อง KIWI นะครับ อย่าลืมมารับผลในไลฟ์กันด้วยนะครับผม ฟินิกซ์นะครับ แจก3ผลเนาะ คนละ1ผลนะครับ ต่อไปเป็นผลพระนะครับผม มาดูกันเลย ผลพระมีแค่ผลเดียว เพราะฉะนั้นจะหมุนแค่ครั้งเดียวนะครับผู้โชคดีได้แก่ น้องสารีเหรอ <laughs> น้องสารีนะครับผม โอเค น้องสารีมารับด้วยนะครับผมในไลฟ์นะครับ ต่อไปจะเป็นผลแมกมานะครับ แมกมามี1ผลเนาะ มาดูกันเลย ไป ผู้โชคดีได้ผลแมกมา อุ้ย น้อง PTS นะครับผม เข้ามารับกันด้วยนะ ต่อไปผลเลิฟเลยนะครับผม ผลเลิฟมี3รายชื่อนะครับ มาดูผู้โชคดีกัน ผู้โชคดีได้ผลเลิฟ น้องฮานิโตะใช่ไหมฮานิโตะคุง โอเคครับผมมารับด้วยนะครับ ต่อไปเป็นผลหิมะนะครับ ผลหิมะมี1ผลนะครับ ผู้คอมเมนต์8คนเนาะ มา ผลนี้น่าจะต้องมีผู้โชคดีกันหน่อยละ เริ่มเลย ใครจะเป็นผู้โชคดี มา ผู้โชคดีได้แก่ เอ้ย เอ้ย <laughs> น้อง MAA นะครับผม ยินดีด้วยนะครับ ผมหิมะมารับด้วยนะครับ เอ้ย น้องคนที่คอมเมนต์ยาวๆหรือเปล่านะคนนี้เนาะ น้องคนนี้ ยินดีด้วยนะครับ ผลหิมะ 8 คนถือว่าก็ยากอยู่นะ เราเป็นผู้โชคดี1ใน8 ต่อไปจะเป็นผลมังกรนะครับ มังกรมี1ผลนะครับผม ผู้ร่วมท้าชิง 12 คนนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะได้ผลมังกรไปนะครับผม ขอให้โชคดีนะครับผม มาเริ่มเลยนะครับ ไป ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> ยินดีด้วยกันนะครับ น้อง AJ นะครับผม AJ เข้ามารับด้วยนะครับผม เข้ามารับในไลฟ์ได้ตลอดนะครับ ต้องเสียใจกับคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับผม ไว้กิจกรรมต่อไปนะฮะ ต่อไปจะเป็นผลประตูนะครับ ผลประตู3รายชื่อนะครับผม มาใครจะได้ผลประตู ใครจะเป็นผู้โชคดีใน3คนนี้ เฮ้ย น้อง DED Shop นะครับผมเข้ามารับรางวัลด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นผลแสงนะครับผม ผลแสงมีคนเดียวนะ จริงๆพี่ไม่ต้องหมุนหรอก แต่ว่าเดี๋ยวทำให้มันจบๆไปนะ <laughs> ผลแสงมีรายชื่อเดียวนะครับ เข้ามารับได้ตลอดเลยนะ หมุนยังไงก็ได้นะ ผลแสงอ่ะ น้องคนนี้นะครับ เนมาเหรอ มารับด้วยนะครับผมผลแสงนะ ยินดีด้วย โอเคครับ คุณผู้ชมก็สุ่มจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใครที่มีรายชื่อนะครับผม ให้เข้ามารับด้วยนะครับ ในไลฟ์นะครับ เข้ามารับในไลฟ์ตอนที่พี่ไลฟ์ได้ตลอดเลยนะ พี่จดรายชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ใครเข้ามารับแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะลบรายชื่อออก อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีกิจกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคน